กิจกรรมหน้าสนามหลาย ๆ ที่ก็ถือว่าคึกคักแล้วนะครับกับซีเกม ซึ่งหนึ่งนั้นก็มีบูธของ Yamaha Fazzio Hybrid นะครับก็สร้างประสบการณ์ให้กับคนกีฬาได้ตื่นตัวแน่นอนนะครับ Feel the Unique Experience นะครับบรรยากาศของงานจะเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานครับ
ยามาฮ่าในฐานะผู้สนับสนุนหลักซีเกม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ร่วมเปิดประสบการณ์สุด unique นะครับ กับบูธกิจกรรม Yamaha Fazzio Hybrid นะครับ ที่จุดแฟนโซน ช่วงพิธีเปิดซีเกมนะครับ รวมใจเชียร์ทีมชาติ ล่าเจ้าเหรียญทองซีเกมครับ บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม และอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการส่งแรงใจเชียร์ทัพนักกีฬาไทยสู่จุดสูงสุดบนเวทีกีฬาอาเซียน ร่วมเปิดบูธ Yamaha Fazzio Hybrid เพื่อสร้างประสบการณ์ Feel the Unique Experience ให้กับลูกค้า Yamaha และผู้เข้าร่วมเชียร์ไทยคว้าชัยซีเกม ในพิธีเปิดกีฬาซีเกมเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา ณ จุดแฟนโซน โดยมีแฟนๆกีฬามาร่วมกิจกรรมที่บูธยามาฮ่าและได้รับของรางวัลกลับบ้านกันเป็นจำนวนมากตั้งแต่ช่วงบ่ายยันค่ำส่วนนิชภาอินทรเสมและนาวีรัตน์รุ่งเรืองสองแฟนกีฬาชาวไทยที่มาร่วมกิจกรรมพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบรรยากาศในงานจุดแฟนโซนถือว่าคึกคักมากบูธยามาฮ่าถือว่ามีกิจกรรมที่สร้างสรรค์แถมเล่นกิจกรรมแล้วยังได้ของรางวัลกลับบ้านพร้อมส่งกำลังใจขอให้นักกีฬาไทยทุกคนสู้ๆ
เอ้ยสนุกมากเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบกิจกรรม create มากเลยค่ะ แล้วก็แบบสนุก
สนุกค่ะแบบว่ามีกิจกรรมให้เล่นหลายบูธเลย รู้สึกว่าได้ของฟรีเต็มไปหมดเลยค่ะ สนุกมาก
ก็ขอเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกท่านนะคะ คือแบบนักกีฬาทุกคนเก่งมากเลยค่ะ เชื่อว่าไทยแลนด์ชนะแน่นอนค่ะ
สู้ๆนะคะไทยแลนด์ชนะแน่นอนค่ะ
สำหรับบูธ Yamaha Fazzio Hybrid ณ จุดแฟนโซนจะจัดจนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ แฟนๆ สามารถร่วมกิจกรรมสนุกๆ กันได้ตลอดช่วงการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบห้า ทันทัศน์ วินิตมานนท์ ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงาน